สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ Kwang นะคะ ช่องกวางทาโร่เนอะวันนี้พี่กวางจะมาสอนความหมายของไพ่ Minor Arcana นะคะ ซึ่ง Minor Arcana เนี่ยแบ่งออกเป็น 4 หมวดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่กวางจะย้ำให้ฟังอีกทีเนาะก็จะเป็นไพ่ถ้วยนะคะไพ่เหรียญค่ะไพ่ไม้ค่ะ แล้วก็ไพ่ดาบนะคะ พี่กวางทำไพ่ทำคลิปของไพ่ถ้วยไปแล้วสามารถย้อนไปดูกันได้เนาะไพ่ถ้วยเนี่ยจะบ่งบอกถึงความรู้สึกบ่งบอกถึงความ emotional นะคะนะเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนไพ่เหรียญก็หมายถึงความมั่นคง wealthy อะไรประมาณนี้นะคะ rich อะไรประมาณนี้นะส่วนไพ่ไม้เนี่ยก็เป็นไพ่ของการงาน motivation ในการกระตุ้นในการ spiritual ต่างๆนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะก็คือเป็นไพ่ของดาบค่ะ ดาบเนี่ยจะหมายถึงอุปสรรคค่ะ หรือว่าการแก้ปัญหาต่างๆ ความคิดหรืออะไรอย่างนี้ ที่เราสามารถคิดและแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองนะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ครั้งที่แล้วพี่กวางไพ่ถ้วยไปแล้วเนอะนะ วันนี้พี่กวางจะเก็บอันนี้ไป เก็บอันนี้ไป เก็บอันนี้ไป เราจะมาโฟกัสกันที่ไพ่ไม้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่กวางพูดเร็วไป พี่กวางต้องขอโทษด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าพี่กวางพูดเร็วไปหรืออะไรแบบนี้นะคะ พอดีมันมีอะไรในหัวปุ๊บพี่กวางก็จะรีบแบบว่าพูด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 เลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยละกันนะคะ ไพ่ใบไพ่ที่เกี่ยวกับไพ่ไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เรื่องงานแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องงานแล้วมันจะดูความรักไม่ได้ มันไม่ใช่นะคะไพ่งานก็สามารถดูความรักได้ สามารถดูการเงินได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกไพ่ทุกหมวดสามารถดูได้ทุกอย่างค่ะนะคะอ่ะอันนี้พี่กวางจะพูดคอนเซปต์สั้นๆ พูดความหมายสั้นๆนะคะ ใครที่อยากสนใจนะ อยากจะเรียนกับพี่กวางนะ สามารถติดต่อพี่กวางมาได้เลยนะคะ จะมีกลุ่มออนไลน์ และพี่กวางก็จะดูแลต่อเนื่องเลยค่ะจนกว่าหนูจะเป็นจริงๆนะคะ จนกว่าหนูจะเป็นจริงๆ หนูมีเขาเรียกว่าอะไรหนูอาจจะมีอะไรที่สงสัยนะ ดูลูกดวงไปแล้วแล้วสงสัยพี่กวางมันออกตามแบบนี้ใช่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้สามารถมาถามได้เลยค่ะ พี่กวางไม่ทิ้งกลางทางแน่นอนนะอ่ะมาเริ่มกันที่ใบแรกนะคะ Page of Wands นะคะไม่ใช่ Page of Wands สิพี่กวางพูดผิดนะคะ ต้องเป็นคำพูดว่า Eight of wands นะคะไพ่ใบหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นไพ่ของโอกาสนะคะเช่นเดียวกับที่ไพ่ถ้วยมีนะคะไพ่ถ้วยมันก็จะเป็นไพ่ที่มีมือเทวดาค่ะมือเทวดาเข้ามาหยิบยื่นความหวังดีมาให้เห็นไหมมันเป็นหมอกเป็นหมอกเนี่ยคือมันเป็นต้องเป็นสิ่งที่แบบว่า special มากๆนะคะ หยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความหวังดีมาให้ประมาณนี้เลยถ้าใครที่แบบสงสัยว่าวันนี้ค่ะหนูไปสมัครงานมาหนูจะได้งานไหมคะถ้าไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแน่นอนหนูจะได้งานค่ะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของแง่ของความรักนะคะถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมอ่ะมีสิจ๊ะมีแล้วแถมเป็นคนที่แบบเร่าร้อนด้วยนะ เป็นคนที่แบบมีแบบ sex appeal มากๆเลยนะคะแต่อย่าลืมนะคะไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ใบเลขหนึ่งหนึ่งมันยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะคะมันมีอะไรที่มันแบบว่า ไปสมัครงานเขาชอบพอเราหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องทำอะไรก็ได้ให้มันอยู่หมัดมากกว่านี้นะคะ อ่ะมาต่อนะคะที่สองไม้ค่ะสองไม้ สองไม้มองบรรยากาศนะคะอย่า พี่กวางแบบอยากให้ดูบรรยากาศของภาพก่อนว่า มันก็ไม่ได้ sad เนอะมันก็ไม่ได้ happy นะคะแต่มันเป็นคนคนหนึ่งค่ะที่ถือลูกโลก พี่จะบอกว่า เขา genius มากเลยนะในการที่ทำไพ่ออกมาหนึ่งใบอะค่ะแล้วโอ้โห มาตั้งแต่สมัยกี่ร้อยปีแล้วอะมีลูกโลกอะนั่นหมายถึงการที่เรามองวิวัฒนาการออกไปข้างหน้าค่ะมองทางไกลค่ะมองอนาคตนั่นเองค่ะ คือคนคนนี้นะคะเขาไม่ใช่หันหลังโดยที่เขา มองอดีตหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่เขามองหาอนาคตค่ะถ้าเกิดว่ามีคนมาถามว่าพี่คะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างค่ะเขากำลังหามองอนาคตค่ะอาจจะมองอนาคตร่วมกับคุณก็ได้แต่ว่าจะต้องมีไพ่ข้างเคียงนะอย่าลืมนะคะ พี่กวางบอกเสมอนะคะทุกๆคลิปนะคะว่าไพ่แต่ละใบนะคะมีทั้งด้านดีและไม่ดีมีบวกและก็มีลบนะคะ ไม่จำเป็นหรือว่าหนูจะถนัดดู reverse อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าพี่กวาง สอนเป็นแบบว่า1ใบมีบวกและลบอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะคะ อันนี้นะคะถามว่า มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันไหมถามว่ามีโอกาสไหมล่ะมีโอกาสแน่นอนเพราะเขาอะไรเขาเฝ้ารอที่จะ มองไปข้างหน้าเขาเฝ้ารอที่จะมองอนาคตนะคะแต่ถามว่า คุณสองคนเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันไหมคะค่อนข้างยากค่ะไพ่ไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้ออกมาเป็นทางคู่ขนานนั่นเองค่ะดังนั้น มันจะบรรจบกันเป็นยังไงเอ่ย ยากเนาะ นะ ถ้าถามว่าได้งานไหมคิดว่ามีการได้งานค่ะอาจจะเป็นงานที่ทำงานต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าเจ้านายใช้สองภาษาหรืออะไรก็ได้ว่ากันไป ไพ่ใบที่3นะคะไม้ที่3เนี่ย keyword ของไม้ที่3เขาคือ waiting ค่ะ คือการรอค่ะรอใครสักคนหนึ่งที่ท่าน้ำเนี่ยค่ะ นะเขารอ ถ้าถามว่าพี่คะเขาเป็นยังไงตอนนี้เขากำลังรอค่ะ เขาอาจจะรอความคิดของเขาก็ได้ค่ะ หรือว่าเขาอาจจะรอตัวหนูก็ได้ค่ะ มันเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นอย่าลืมไพ่ที่มาประกบด้านข้างด้วยค่ะว่าเขารออะไรนะคะนะมันเป็น keyword อย่างนี้นะ ใครที่ มีคอมเมนต์มี คำอยากจะถามพี่ Kwang ได้เลยนะคะพี่ Kwang ยินดีตอบมากๆเลยค่ะหรืออยากจะสมัครเรียนคอร์สไหนพี่ Kwang คิดถูกสุดๆไม่มีเงินมาเรียนก่อนได้ค่ะนะคะ พี่ Kwang ชอบสอนเนี่ย อ่ะมาต่อสี่ถ้วยโอ้โหสี่ไม่ใช่สี่ถ้วยค่ะสี่ไม้มองแล้วเป็นไงคะ โอ้ยอิ่มเอมใจ นะโอ้ย lovely มากๆนะคะอิ่มเอมใจมีเสาครบเลยค่ะเสาบ้านครบ แบบคือหลักฐาน แน่นหนาแข็งแรงมากกว่าอะไรเอ่ยมากกว่าหนึ่งไม้ที่เรารู้สึกว่าเราอินเนี่ยเขาอะหนึ่งไม้เนี่ยหมายถึงว่าเซ็กซ์จัดด้วยนะ <laughs> จริงๆนะตามตำราฝรั่งอะนะคะ สี่ไม้เนี่ยมันก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองความแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นนะคะหรือบางคนทายไพ่ไปแล้วมันมีขึ้นมานี้เป็นไพ่คำแนะนำก็อาจจะหมายถึงว่า ประมาณว่าเนี่ยช่วงนี้อยู่กับครอบครัวดีกว่า ถ้าคุณอยู่กับครอบครัวนะคุณจะมีความสุข อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่างานที่ทำค่ะรากฐานอย่างดีนะคะงานที่ทำคนในบริษัทเอ็นดูคุณค่ะเอ็นดูคุณเหมือนญาติมิตรญาติสหายประมาณนั้นนะคะ ไพ่เลข5มาแล้วนะคะไพ่เลข5เลข5ของ Minor Arcana ส่วนใหญ่จะไม่ดีไม่ใช่ส่วนใหญ่ค่ะทุกใบจะไม่ดีนะคะยกเว้นของ Major Arcana นะคะ Major Arcana ไพ่เลข5คืออะไรเอ่ยตอบสิ Hierophant นั่นเองนะคะอันนั้นก็คืออันนั้นจะเป็นไพ่ที่ดีอยู่เหมือนกันนะคะส่วนไพ่ของ Minor Arcana นะคะเลข5ตีกันตายเลยค่ะ ดังนั้นเราต้องเตือนลูกดวงนะคะช่วงนี้ระวังอย่าไปทะเลาะกับใครอย่ามีเรื่องกับใครมีไปเนี่ยมีแต่เสียกับเสียนะคะหรือว่าช่วงนี้อารมณ์ร้อนดับนะเอาน้ำดับตัวเองไปหน่อยค่ะนะมันจะได้ดีขึ้นหรือว่างานที่เราส่งไปแล้วเขาแบบว่าให้เราแบบ มาแก้ใหม่แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วก็อีกทำให้เรารู้สึกโมโหเนาะมันขัดใจทัศนคติระหว่างลูกน้องกับทัศนคติระหว่างหัวหน้ามันช่างแตกต่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะคะ มาต่อค่ะ6ไม้เป็นอะไรที่พี่ชอบมากๆนะคะมันเป็น story มากๆเดี๋ยวพี่จะเล่า story ตรงนี้ให้ฟัง ไพ่ของคนนี้นะคะคนนี้เขาเป็นนักรบเนอะเห็นไหมเธอเห็นที่แบบว่าเขา lead ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า lead เนอะพี่ไม่แน่ใจนะคะถ้าเกิดพี่ผิดนะสามารถแย้งได้นะคะอัน lead ตรงนี้มันเป็นไม้มะกอกเนอะมันเหมือนแบบว่า มันนำพาซึ่งความชัยชนะมันแบบว่าสู่ความสำเร็จเขามันก็จะมีแบบนี้นะคะคนคนนี้เขาไปรบมาเนิ่นนานมากเลยค่ะหนูเขาไปรบมาเนิ่นมาสมัยก่อนเนี่ยเวลารบกันเนี่ยไม่ใช่วันสองวันเสร็จนะเป็นเดือนนะคะกว่าจะได้ย้ายจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะคะมันค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะพอเวลาเขากลับมาเขารบกลับมาแล้วอ่ะ ทำให้เขาอ่ะพบกับชัยชนะแต่อย่าลืมระหว่างทางที่เขาไปรบอะค่ะ มันแฝงแง่อะไรไว้รู้ไหมเอ่ย มันแฝงแง่ที่ว่าเราต้องอดทนค่ะ อดทนแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างนี้นั่นเองนะคะ นะถ้าใครพูดถึงเรื่องของการงานค่ะแน่นอนคุณจะประสบความสำเร็จค่ะแต่คุณต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมายในการ ระหว่างทางที่จะไปทางเส้นชัยนะคะไพ่ตรงนี้คือลีดเหมือนกันก็คือถึงความสำเร็จนะคะทุกคนมาต้อนรับเอะอะโวยวายตรงนี้เลยนะคะดังนั้น มันจะต้อง take time ค่ะมันจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มาต่อกันนะคะที่7ไม้ค่ะ7ไม้ดูแล้วนะคะมันมีความแบบยังไงเอ่ย เหนื่อยไหม หนูว่าเหนื่อยไหมคะ เนี่ย ไม้อะ6ไม้ทำอยู่คนเดียวเลยค่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะพยายามที่จะปักไม้พยายามที่ทำงานอยู่คนเดียวมันเหมือนกับการว่าคนคนหนึ่งอะได้งานมาหรือรับผิดชอบงานที่แบบว่าต้องทำอยู่คนเดียวไม่มีใครมาใส่ใจไม่มีใครมาดูแล แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะมีความเหน็ดเหนื่อยหรือความเหน็ดเหนื่อยในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ค่ะโอ้ฉันทุ่มเทอยู่คนเดียวเลยเธอไม่เห็นจะทุ่มเทเหมือนที่ฉันทุ่มเทเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะหรือว่านะคะถ้าถามว่าพี่คะเขาบล็อกหนูไหมคะเขาพยายามจะบล็อกหนูเลยค่ะ เห็นไหมเขาพยายามจะบล็อกเลยค่ะเห็นไหมถึงจะเลี้ยงไม่ตรงแต่ก็จะบล็อกนะอ๋อนะคะ ต่อมา8ไม้เป็นไพ่ที่ดีมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ8ไม้ มันไม่สว่างใช่ไหมคะอ่ะ8ไม้เป็นไพ่ที่ดีมากๆดียังไงคะมันเป็นไพ่ของการงานที่แบบว่า พุ่งสู่ทะยานสู่ฟ้าคืออะไรก็คือทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยอาศัยความขยันมานะภาคเพียรบักบั่นนะถ้าเกิดใครที่ไม่มีเพิ่มไปซะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนเพิ่มไปซะถ้าคุณได้เพิ่มไปสิ่งเหล่านี้นะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้ค่ะ นะ ถ้าพูดถึงในเรื่องอื่นๆนะคะ เรื่องการติดต่อสื่อสารเป็นไปได้ค่ะ เขาอาจจะติดต่อสื่อสารของคุณค่ะ กลับมาของคุณ เพราะไพ่8ไม้พูดถึงในเรื่องของออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ นะเขาอาจจะถามว่าเขาคิดถึงไหมคุณไหม เขาก็คิดถึงคุณแหละค่ะ เขาก็อาจจะพยายามที่จะติดต่อหาคุณ ถ้าถามว่าบล็อกไหมบล็อกแน่นอนค่ะนะคะ นะ โอเค ต่อมาค่ะไพ่บล็อกอีกหนึ่งใบค่ะ ก็คือไพ่อะไรเอ่ยไพ่เก้าไม้ค่ะ เห็นไหมบล็อกไปหมดแล้วค่ะ นะ มันเป็นไพ่เราต้องอ่านจากหน้าไพ่เลยนะคะ เป็นไพ่ที่รู้สึกว่าคนคนหนึ่งค่ะ เขาหวงอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ หวงอะไรเอ่ยหวงไม้อย่างหนึ่งค่ะ ไม้นั้นมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ มันอาจจะเปรียบเปยเป็นความรักก็ได้ค่ะ มันอาจจะเปรียบเปยเป็นเรื่องของตัวเองก็ได้ค่ะ ฉันผ่านอดีตที่แบบว่า แย่มากเลยอ่ะ ฉันผ่านอดีตที่ขมขื่นมากเลยอ่ะ ฉันไม่อยากจะไปกับใครแล้ว ฉันเลยกอดตัวเองแบบนั้นไว้ก็เป็นไปได้ค่ะ นะ หรือว่าไพ่เก้าไม้คือไพ่ที่เราไม่ไว้ใจคนอื่นทำงานเห็นไหมทำงานไม้เปรียบเสมือนงานถูกไหมคะ งานทำงานจนหัวแตกไปเลยค่ะทำอยู่คนเดียวค่ะ ไม่ไว้ใจใครทำหรือคนอื่นๆโยนงานมาให้คนคนนี้ก็ได้ค่ะ นะ ให้ทำแล้วเป็นไงทำหัวแตกไปเลยค่ะนะ ก็ไพ่ใบนี้จะบอกว่าบล็อกได้ไหมบอกได้เลยค่ะว่าบล็อกเห็นไหม บล็อกสนิทเลยจ้ะหนูจ๋านะคะ ถ้าเกิดในเรื่องของความรักนะคะ พี่ก็บอกเลยว่าบางทีเขายังหวงแหนตัวเองอยู่นะคะ เขายังไม่พร้อม หรือมันเป็นไพ่ของ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือคาราคาซังค่ะ คือหนูอาจจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันยังคาราคาซังกันอยู่ เป็นไปได้ค่ะไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่10ไม้ค่ะไพ่10ไม้เป็นไพ่อะไรที่แบบว่าหนักหนาสาหัสพอสมควร แต่สังเกตนิดนึงนะคะว่าเขา โอบหมดเลยค่ะ เขาโอบ10ไม้เลยค่ะ นะ แล้วเขาเดินไปเขาเดินได้ไหม เดินได้ แต่ถ้าจะเป็นสำรับอื่นสำรับที่เป็นศิลปินต่างๆนะคะ ที่เขาimagine มานะคะ ที่เขียนมาอาจจะเป็นมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าในไพ่ original ของ Rider Waite Smith นะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้ เขารวบ10ไม้อะ ไปด้วยกัน ถามว่างานที่เขาจะทำสำเร็จไหม มีโอกาสสำเร็จมากค่ะ แต่ เหนื่อยสายตัวแทบขาดค่ะ นะ เอาอยู่ไหม เอาอยู่ มีคนถามเรื่องภาระหนี้สินค่ะ หนูจะไปได้ไหม ไปได้ค่ะ แต่ก็แทบกระอักเลือดอยู่เหมือนกันนะคะ หนักหน่วงอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าถามเรื่องของบล็อกไหม ก็เป็นไปได้ค่ะ ที่เขาว่าจะบล็อกนะคะ อันนี้นะ มันเหมือนไพ่10ไม้เป็นไพ่ที่เก็บกดอัดอั้นความรู้สึกอยู่ในใจเหนื่อยหนักใจอะไรประมาณนี้นะคะนะ ตามนี้พี่ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ มาต่อกันนะคะที่เด็กถือไม้นะคะ Page of wands นะคะ Page of wands เนี่ยจะเป็นเด็กที่ smart มากเลย ทุกคนจะกลัวนะคะในการทำนาย ไพ่ที่เป็นบุคคลทั้งหลายนะคะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ อ่ะเรามาดูกันค่ะว่าลักษณะและบุคลิกของPage of wands เป็นยังไงบ้างนะคะเขามีความ smart เพราะว่าเขาถือไพ่งานอยู่ค่ะ จะต่างกับไพ่ถ้วยเนอะไพ่ถ้วยจะแบบว่าออกแนวเฉาะเลาะ แล้วก็มีความอ้อนนู่นอ้อนนี่นะคะเขาคนนี้เป็นคนที่ใส่ใจรอบข้างนะคะ มีเหตุผลในการคบหาผู้คน ไม่ได้หลงไหลอะไรง่ายๆ ดังนั้นน่ะเขาอะไม่ได้ใช้ใจ ไม่เหมือนไพ่ถ้วยเขาจะใช้ใจใช้อะไร เขาจะมีความเหตุมีความมีเหตุมีผลเนาะ แล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะที่เขา จะต้องควบคุมก็คือความ active เกินไปและความใจร้อนนะคะนะ ส่วนจริงๆแล้วอ่ะไพ่ของเด็กถือไม้อ่ะมันสามารถพูดได้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกันนะคะ อย่างถ้าคุณเปิดไพ่มาเนี่ยแล้ว เป็นไพ่แนะนำนะคะ ไพ่ใบนี้สามารถบ่งบอกคุณได้ว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะ มันอาจจะมีอะไรดีๆมากกว่านี้ เริ่มนับหนึ่งใหม่เถอะ เริ่มนับตั้งแต่เด็กเถอะนะ เด็กแล้วเราค่อยๆโตเป็น knight เราค่อยๆโตเป็น queen แล้วก็เป็น king นะคะ แบบนี้ถือว่าแบบ พี่คิดว่ามันเป็น step ที่ดีนะคะนะ คนนี้เขามีความรู้สึกที่แบบกระตือรือร้น แต่ด้วยความเป็นธาตุไฟ จะมีความอดทนทำไมเอ่ย น้อยมากนะคะ ดังนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ Page of wands เนี่ย ที่อยากให้ทราบไว้นะคะ ถ้าเขาถามเรื่องของการศึกษาหรือว่าถามเรื่องก่อนการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศนะคะนะ อันนี้ Page of wands ไปดูงานเถอะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสมากๆนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ นี่มาตรงนี้เลยค่ะนะ มาต่อที่อัศวินไม้นะคะ อัศวินไม้เป็นคนที่สู้งานค่ะ ทำงานเก่งมากนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะ แต่ มันก็ออกไปเยอะด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยความเป็นธาตุไฟเนอะมันใจร้อนอะมันอยากได้อะไรแล้วมันจะต้องได้อะค่ะนะ ดังนั้นก็คือใช้แบบไม่คิดเลยค่ะ เออ ฉันเข้ามาโอเคพรุ่งนี้ไปกินเหล้าแล้วก็หายไปเลยแบบนี้นะคะนะ แล้วก็คนคนนี้นะคะเขา เวลาเขาจีบสาวเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าจีบแบบเนียนๆไม่ให้มีใครรู้เนี่ยจีบแบบเนียนๆใครๆก็ต้องหลงนะคะแล้วก็คนคนนี้เขาเป็นคนชอบเดินทางนะคะ สังเกตนะคะที่ม้าเนี่ยมันเป็นม้าที่ควบเนี่ยม้าสามารถบ่งบอก timing ได้ด้วยนะคะอันนี้คือการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วนะคะต่างจาก ไพ่ถ้วยไพ่ถ้วยแค่ยกขาข้างเดียวก็ค่อนข้างช้ากว่าไพ่ อัศวินถือไม้นะคะไม่งงเนอะถ้างงตรงไหนเนี่ยคือบอกพี่ Kwang ได้เลยนะคะ คนที่ คนนี้ลักษณะนิสัยของอัศวินไม้เท้าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความตื่นเต้นกระตือรือร้นน่ารักอะค่ะเขาเป็นคนน่ารักนะเข้ากับคนง่ายอยากทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาด้วยความเป็นธาตุไฟนั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็บางทีจะมีความลังเลบ้างนะคะพอด้วยความที่มันตัดสินใจเร็วอะค่ะนะมันก็มีความลังเลว่าเฮ้ยฉันจะจัดการได้ทุกอย่างจริงๆหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้นะคะ นะแล้วก็เป็นไพ่ของการเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะคะเช่นเดียวกันค่ะนะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของความรักค่ะ มีคนเข้ามาสนใจมากมาย นะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนที่จะแต่งงานมุ่งมั่นในการสร้างงานสร้างอนาคตมากกว่าเมื่อไหร่ที่เขาอิ่มตัวเขาอาจจะเข้ามาหามองคุณก็ได้นะคะแต่ตอนนั้นคุณก็อาจจะไปซะแล้วใช่ไหม เขาคนนี้ ถามว่าจริงจังไหม ยังนะคะถ้าเขามาจีบคุณเนี่ยเขายังไม่ได้จริงจังนะเขามี passion เต็มร้อยเนี่ยไม้เนี่ยเปรียบเสมือน passion เขามี passion เต็มร้อยค่ะดังนั้นเขาไม่ค่อยจะหยุดกับใครง่ายๆหรอกนะคะ อ่ะมาต่อนะคะที่ Queen ถือไม้นะคะ Queen ถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่มีความกล้าหาญนะคะ มีความรักอิสระมีความมั่นใจในตัวเองอารมณ์ร้อนหลงไหลประสบความสำเร็จงานในหลายๆอย่าง มากอะค่ะคือเขาทำได้ทุกอย่างอะค่ะ จากคนนี้นะ this lady นะทำได้ทุกอย่างนะคะเห็นน้องแมวเหมียวไหมคะน้องแมวเหมียวนี่เปรียบเสมือนเป็น six sense นะคะดังนั้นคนคนนี้ คือเขารู้หมดเลยอะค่ะถ้าเกิดสามีเขาไปไหนนู่นนี่นั่นเขารู้หมดเลยเขาเป็นคนมี six sense อยู่ในตัวนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้อย่างดีมากๆนะคะอันนี้ก็ควรจะจดเอาไว้เนอะนะแล้วก็เขามีคนที่ กล้าตัดสินใจค่ะ ถ้ามีโปรเจกต์อะไรปุ๊บ โอเค ฉันฟันธง ฉันจบ ฉันจบ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ <coughs> ขอโทษด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความก้าวหน้า มีมุมมอง ถึงแม้จะตัดสินใจ ทำอะไรเร็วอาจจะไม่ค่อยปราณีตนะคะ แต่ว่าแสดงถึงความ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ อันนี้หนูต้องเอาไป adapt และบริบทเอานะคะว่าลูกดวงของหนูอ่ะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดเขาเป็น CEO มาดูการทำนายเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นปกติ แต่ว่าเกิดเขาเป็นชาวบ้านธรรมดา เราก็อาจจะมีคำพูดที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวบางคนอาจจะเพ้อฝันนู่นนี่นั่นก็มีเยอะแยะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า ผู้หญิงเก่งชอบทำงานมากกว่า นะ ดังนั้นไพ่ราชินีนะชนีไม่ใช่ราชินีค่ะ ไพ่ราชินีไม้เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่มีเสน่ห์และมีความมุ่งมั่น มีเพื่อนเยอะ มีชอบสังคม ผู้หญิงคนนี้ไม่คิดจะลงเอยกับใครค่ะ เพราะเธอค่อนข้างสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ พึ่งพาตัวเองได้ แต่งงานช้าหรืออาจจะไม่ได้แต่งเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะจะเป็น King of wands นะคะ ก็คือราชาไม้นะคะ ราชาไม้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะ พอๆกับQueen ไม้เลยค่ะ เขาเป็นคนที่จัดการอะไรได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานคือได้ดีมาก เขาเป็นคนเด็ดขาดนะคะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็ทำงานเป็นหัวหน้างานที่ดีมากๆนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานนะคะ มีความก้าวหน้ากระตือรือร้นเนี่ยถือว่าดีมากๆในมุมมองของความเป็นผู้นำนะคะ การประสบความสำเร็จและการงานที่เฉียบคมเนี่ย เขา รับผิดชอบอะไรต่างๆอย่างแน่วแน่ เขาคิดว่ามันชัวร์เขาคิดว่าเขาทำได้อะและเขาก็ทำได้จริงๆค่ะ นะ อันนี้ถือว่าดีมากเลยค่ะ เขาจะคาดการณ์อะไรต่างๆเนี่ย เขามีสัญชาตญาณ มีเซนส์มั้งกวางไม่รู้จะพูดได้ว่าอะไรนะ เขามีเซนส์ในการที่จะคาดการณ์ต่างๆว่าอันนี้จะดีหรืออันนี้จะไม่ดีด้วยนะคะ เขาเป็นคนช่างพูดช่างคุยนะ จะบอกให้ ถ้าเรื่องรักนะคะให้รักพวกต่างวัย มีโอกาสผู้ใหญ่แนะนำให้พบกับคนรักหรือว่าคนรักในช่วงนี้เขาจะใส่ใจคุณน้อยลงเนื่องจากมุ่งมั่นเรื่องของการงานมากนะคะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ ไพ่ไม้ค่ะ ส่วนใครสนใจอยากเรียนส่วนตัวกับ พี่ Kwang นะคะ ก็จะมีทั้งสองแบบเนาะถ้าเรียนส่วนตัวก็คือเรียนผ่านไลน์นะคะวิดีโอคอลกันหรือว่าผ่านซูมก็ได้นะคะ ก็จะเรียนทั้งหมดประมาณ 3 วัน หรือว่าถ้าเกิดว่า เนื้อหาใน 3 วันเนี้ยยังไม่หมดก็ยังต่อได้อีกนะคะ แล้วก็นอกจากนี้พี่ Kwang ก็จะมีเปิด สอนออนไลน์นะคะในกลุ่ม Facebook นะคะ สามารถไป ดูได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ค่าค่อนข้างถูกค่ะ สามารถแอดไลน์มาหาพี่ Kwang ได้เลยนะคะ วันนี้พี่ Kwang ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ